ตั้งแต่แบบชิฟฟ่อน 12 บาท มีแบบช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่ นี่ ตอนนี้ซันอยู่หน้าร้านที่ชื่อว่าใบหม่อนเบเกอรี่นะคะ ซาลาเปา อันนี้เป็นไส้หมูเค็ม ถั่วดำขนมปังสังขยา ไข่ 40 บาท เฮ้ยโทษค่ะ นี่ ปังแลบลิ้น หลายอย่าง มัฟฟิน อันนี้เหมือนก็เคยกินนะคะ จำไม่ได้แต่รู้ว่าจำได้คือรสคือขนมปังที่นี่คือ และอันนี้เป็นเค้กมะพร้าว อันนี้เป็นเค้กลูกเกดมีเป็นขอบด้วย เลือกขนมตรงนี้แล้วคือไปทานตรงนู้นได้เลย นี่ เห็นวิวของหันคาด้วย ติดถนนอย่างนี้เลย นี่โห นี่